Tewnew Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูออนิวกับพี่ทิว นี่ค่ะพี่ทิวหลับอยู่ ยังไม่ตื่น ออนิวนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่จะไปทำงานแล้ว มาดูออนิวค่ะ นอนกอดแมคโครนี่คือแมคโครคันแรกของออนิวครับ ออนิวนอนกอดแมคโครทั้งคืนเลยนี่ค่ะ แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวหนูจะทับก็ไม่ยอมคันร้องทั้งคืนร้องหาแมคโครนี่ค่ะ ออนิวนอนกอดแมคโคร อยู่ใกล้ๆแมคโครคันจิ๋ว แมคโครคันแรกของออนิวครับ ออนิวเอามานอนกอดด้วย เห็นไหม พี่ทิวยังหลับอยู่เลย พี่ทิวหลับอยู่กับน้องครับ นี่ ออนิว เอ้ยโดนน้องลูกโดนน้องครับ <laughs> จับแมคโครน้อง <laughs> เดี๋ยวน้องถามหาอีกลูก จับแมคโครน้อง แมคโครคันแรกของออนิวครับเมื่อคืนออนิวร้องไห้ทั้งคืน ร้องหาแมคโคร นี่ค่ะ งั้นเพื่อนมาดู ต้องวางใกล้ๆเพราะนอนกอดทั้งคืนเวลาตื่นขึ้นมาก็จะไม่เห็นแมคโครก็จะร้องไห้ครับ นี่นอนหลับตื่นขึ้นมาไม่เห็นแมคโครก็จะร้องอีก เมื่อคืนนอนกอดทั้งคืนครับ พี่เทวโดนน้อง ไหนพี่เทวก็หลับอยู่ พี่เทวก็นอนยังไม่ตื่น แมคโครคันแรก นอนกอดทั้งคืนร้องไห้ทั้งคืนหาแมคโครครับ นี่ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ